สวยหรูมองไกลๆก็รู้ว่านี่คือ Honda Accord มาพร้อมคอนเซ็ปต์ที่ว่าหรูหราอัจฉริยะสมบูรณ์แบบพร้อมยนตกรรมระดับพรีเมียม คันนี้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับบังฤทธิ์ ทีอาร์คาครับผม วันนี้อยู่ที่ ทีอาร์คาเสรีไทย 73 นะครับ บริษัท ทีอาร์คาของเรานะครับ เปิดดำเนินการธุรกิจมามากกว่า 20 ปี และอยู่ในสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์มือสองแห่งประเทศไทยครับผม ที่ ทีอาร์คาของเรานั้นมีรถให้ท่านเลือกมากกว่า 350 คันนะครับ ทำเลที่ตั้งอยู่ณถนนเสรีไทยนะครับ ติดกับซอยเสรีไทย 73 นะครับผม วันนี้นะครับบังฤทธิ์จะพามาชมรถอะไร ไปติดตามกัน และวันนี้นะครับผมบังฤทธิ์จะพามาชมรถยนตกรรมระดับพรีเมียมครับ นั่นก็คือนี่เลยครับผม Honda Accord นะครับ ที่ ทีอาร์คาของเรานะครับมี Honda Accord ให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า 10 คันนะครับ มีตั้งแต่รุ่น 2.0e ถึง 2.4 EL นะครับ ปีใหม่ไม่น้อยประวัติเช็คศูนย์นะครับผมผ่อนเบาๆกันเลยทีเดียวและที่สำคัญครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79 เท่านั้นเองครับผม นี่เป็นเพียงตัวอย่างของ Honda ที่เรามานำเสนอครับผม คันนี้เลยนะครับ Honda Accord ปี 2017 ขนาดเครื่องยนต์ 2.0 EL นะครับผม ราคาอยู่ที่ 729,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 13,000 บาทเท่านั้นครับผม คันถัดมานะครับผม Honda Accord 2.4 EL ปี 2017 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับผม ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท ผ่อนโดยประมาณ 15,000 บาทครับ คันสุดท้ายนะครับผม น้องเล็กของเรานะครับ ปี 2016 ขนาดเครื่องยนต์ 2.0 EL ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับผม ผ่อนอยู่ที่ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ Honda Accord ถือเป็นอีกหนึ่งรถยนต์ซีดานรุ่นดังนะครับ ที่ได้รับความนิยมจากผู้ใช้ชาวไทยเป็นอย่างมาก ด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ Honda Accord Minor Change กลายเป็นยานยนต์ระดับอัจฉริยะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มาก ๆ ครับผมสำหรับ Honda Accord Minor Change นะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Earth Dream Technology นะครับผม สำหรับสาวก Accord นะครับ เรามีให้ท่านเลือกมากกว่า 10 คัน และที่ TR Car ของเรามีรถมากกว่า 350 คันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ TR Car ของเราด้วยนะครับผม หรือติดต่อทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับผม เบอร์ติดต่อบังลิศนะครับ 065 974 6166 ครับ ที่ TR Car เรากู้ง่ายอนุมัติไว ไม่ยุ่งยากนะครับ ต้องที่ TR Car เสรีไทย 73 สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ